เออรู้สึกว่าห้องอยู่แถว
ไงเจหนูว่าห้องอยู่ทางนี้ปะ
เนี่ยห้องอยู่นี่ป่ะเออ
นี่ไงนี่ไง ต่อจ้านี่น่าจะห้องนี้เลยปึ้ง เจออ้าวไม่เจอ
ไหนห้องวะ หุย หลุมเบิ่มเลยอ้าว หลุมเบิ่มเลย อ้าว <laughs> ทำอะไรอ่ะ
คือไม่เห็น คือเข้ามาแล้วเราไม่เห็นแล้วเห็นหล่นไปแล้วไงอะ
ทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่บอกเราจะไม่บอกใคร
โอเค
เฮ้ยรถเข็นหายไปไหนอ่ะ
โอเคงั้นเรา เออน่าจะโดนเลย4,000ไปแล้ว
ข้าทำรถเข็นหายอ่ะ
A few moments later.
ต้องไปเจียเฟยกันนะคะตรงนี้
ระวังระวังหล่นนะ
นายหน่อยค่ะหลบ
จังหวะนี้ ไปเจียเฟยค่ะไม่เชิงลุงเชียงจางตรงเฮยที่เตอ
ระวังข้างหลังนะคะ
เมจูลูเทียชาโต โยตา
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็วใส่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 
อุ๊ยผ่านแล้วจุดที่สอง
แล้วมีตัวประกันอยู่ข้างหลัง
โอ้โห
เอ้ย
โอเค ไอ้ยเงินล่นเงินล่น โอ้ทำไมเราสองคนอีกแล้วอะ
วันนี้ไม่ใช่ความผิดเราค่ะเจ๊
แต่ทำไมเวลามีอะไรตกลงมาข้างล่างมันต้องเป็นเราสองคนอีกแล้วอะ
ไม่ไหว ไปดีกว่า
โอ้ยคุณจะบ้า
ร้อน
เอาไว้ดีๆทำไมมันหายไปเก้า
ร้อนเงิน
โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะไม่มีอะไรตกน้ำเลยค่ะไม่มีค่ะ
โอ้โห
อะไรคะเมื่อกี้อะไรตกน้ำคะ
ทำถุงเงินตกเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีพิรุธค่ะไม่มีใครมีพิรุธค่ะ
ถึงแล้วมั้งแล้วถุงเงินไปไหนอ๋อดูแล
เขาเลยเนาะ
ถุงเงินไปไหนนะ
เออไปไหนวะ
กระเทยชอบตอแหล
ไปไหนฮะ
กูรู้
โอ้มันหายไปไหนวะ
รู้นะ